เรียกผมเฮียทำไมครับผมไม่ชอบ ถามยาคิ้วใส่ทำไม เมื่อกี้กูคุยแล้วเพื่อนมึงวิ่ง มึงมองโบกูเรียกแล้วมึงวิ่งแกงขี้แจกมาแทงกูอย่างเลื้อนเลยกูยังไม่พูดเลยสักคำมาแจ้งสภาอะครับนึกว่าจะใจเหมือนวะที่ฟ้องเหรอเฮ้ยมึงกวนตีนกูปะเนี่ยกินอยู่คุยไม่ได้
55914พี่เฉิน
ครับสภา
วันนี้ทำอะไรกัน
เอาเห็นเชิญผม
แม่กูอยู่ตรงทางขึ้นสะพานเลยทางแบบทางเลี้ยวเข้าแบบเลยปกเอเลย
เรื่องอะไรครับสภา
น่าจะเรียกสเต็ปโหดเลดี้เลดี้ครับเลดี้ครับ
อ๋อเลดี้เหรอ
ใช่ครับ
เขาเรียกสเต็ปโหดเลดี้นะแม่ง
ผมเรียกเลดี้ครับโทษที
อ๋อโอเค
เลดี้ครับ
โอเค
คนในวอลแม่งหลอก
คนในวอลแม่งหลอก
สเต็ปโหดไม่ใช่สเต็ปโหดเลดี้นะ
สเต็ปโหดอย่างเดียวนะไม่มีเลดี้นะ
เขาพี่อ้วนเขาขอโทษแล้ว
คนชื่ออ้วนขอโทษแล้ว
อยู่
อ้วนอะไรกูตา เคยเห็นป่ะตาอะไรกูอ้วน อุ้ยอุ้ย
ถึงแล้วนะ
อืม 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 อืม
เฮ้ย
โหล KOD ครับ KOD ครับขอคุยอะไรด้วยหน่อยครับมาอะไรผมหน่อยได้ครับ
อะไรนะครับเฮีย
ไม่มีอะไรจะคุยด้วยครับมาอะไรผมหน่อยได้ครับ
คุยอะไรเหรอครับเฮีย
ครับไม่อยากคุยด้วยครับ
คุยตัวนี้ได้ไหมครับเฮีย
ไอ้ครับ
ครับเฮียคุยตัวนี้ได้ไหมครับเฮีย
ถึงแล้วพี่เฉิน
เรียกผมเฮียทำไมครับผมไม่ชอบ
พี่กูไม่ชอบไอ้สัส
อย่ามาเรียกผมเฮียนะครับผมเด็กอยู่ไม่ใช่เฮีย ติดป่ะครับ
อย่าตลก
กูไปแทงมานะ KOD เขาหาว่ามันเรียกกูเฮียกูไม่ชอบ กูยังเด็กอยู่
จะหลอกมาเฮียขยะ
แทงมาละ
แทงอะไรเฮีย
เขาหามันเรียกกูเฮียไง
อะไรนะครับเฮีย
ติดใจอะไรป่ะครับไม่เห็นมาเรียกผมเฮียติดใจอะไรป่ะครับ
เมื่อกี้หลอกเล่นครับละครลิง
เอ้ย
อันนี้ก็หลอกอีก
ที่หลัง ที่หลังอย่าเรียก
เขือมันทำน้ำเสียง
ผมเฮียอีกนะครับ
ใส่พี่เหรอ
ทำเด่นบอกว่าไงครับเฮียคืนนี้ไหมครับเฮีย
มันปล่อยให้มันกวนตีนเลยมันตัวเล้าเลยเฮีย
อ่ะมีใครอยากด่าไหมล่ะกูอยู่เนี่ยมาสภาได้นะใครอยากด่า
ไปชนะหนึ่งแก๊งมาสองแก๊งมา
ถ้าโดนปรับพี่ช่วยผมไหม
ปรับเฮียอะไรเงินเนี่ยอยู่กูเป็นปึก
ไหนเต้นอยู่ไหนเต้นอยู่ไหน
เปลืองเงินเพื่อนไม่ต้องทำอะไรให้มันผิดก็ได้ ขอได้ไหมขอได้ไหม
ฮัลโหลครับ
ให้มันโดนได้ไหม
ครับ
อะไรไหมเพื่อน
ยาคิ้วใส่ผมไหมครับ
มันแทงไปยังพี่ถามพี่เขือดิพี่
ยาคิ้วใส่ผมทำไม ฮะ ถามยาคิ้วใส่ทำไม ลากเสียงนะเมื่อกี้ครับลากเสียงนะ ลากเสียงทำไมครับมีอาการเหรอ
เหมือนงุนหงิดเหมือนงุนหงิด
งุนหงิดเหรอเรียกแค่นี้งุนหงิดเหรอมีอาการเหรอหรืออะไร
เมื่อกี้หงุดหงิด
เอ้ยไม่ชอบอะไรกันตรงไหนปะเนี่ยฮะมาครับอะไรเหมือนติดอะ ติดอะไรใจอะไรตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แล้วไปแทงน้องผมที่แลนด์เนี้ย ไม่ควรเลย
อย่างนี้เรียกสร้างแผลปะเนี่ย <coughs> เราเลือนเหรอเรียวไม่เลือนหรอสร้างแผล
ไม่เหลือเมื่อกี้เหมือนมีอาการเลยดูออกเลย
เออเดี๋ยว
ไม่ได้ครับไม่เลย
ก็มันมาเรียกเฮ้ย
อยากคิวใส่พี่กูเหรอฮะ
ไอ้ไม่ไอ้ตัวนู้นไอ้ตัวนู้น
ไม่มึงเรียก
มันเรียกกูเฮียว่าไงครับเฮียอย่างเงี้ย กูแล้วแต่กูยังเด็กอยู่กูไม่ใช่เฮียไง
นะพี่กูยังเด็กอยู่ฮะมึงอะยังแก่เลยมึงจะเฮียอะไรไอ้สัตว์เล็กควาย
ไม่ตัวนี้เรียกไอ้ตัวนี้เรียกไปให้หมอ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 
เตะสกิดคิ้วหน่อยไอ้เหี้ยคิ้วแบ่งๆกับสติ
เดี๋ยวโดนปรับพอเติ้ล
แต่บอกจะจ่ายไม่ใช่หรอ
ไอ้ไม่เอาสภาเอาปรับสภาไม่เอาปรับหมอ
ไหนบอกจะจ่ายไม่ใช่หรอไอ้เต้น
เอาเลยดิ
ก็พี่จะบอกจะจ่ายให้น้อง
เมื่อกี้เขาเรียก lady เดี๋ยวรอบหน้ากูว่าเรียกชายแล้วล่ะน่าจะ
หมอชื่ออะไรล่ะครับ
ชนชายเด็กชนชายเรียกเด็กชนชาย
หมอชื่ออะไรล่ะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำครับพี่ชาย
เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งอยู่ในสภามันไม่กล้าเดินออก กลัว
โสดไหม คือหมอไม่โสดเนี่ย
หมอครับทรงผมเท่ไหมครับหมอ
เชื่อ
อะไรนะครับ
เขาถามทรงผมเขาเท่ไหม
เราพี่เกิดสรุปเขาเรียกแก๊งเราไปเนี่ย
เอาไปไหนยังคุยไม่เสร็จนะอ้าว
อ้าว
มาข้อหา
ขอคุยหน่อย
เมื่อกี้กูคุยแล้วเพื่อนมึงวิ่งมึงมองโบกูเรียกแล้วมึงวิ่งมึงวิ่ง
ไอ้สัตว์ฮะ
เอามาดิเอามาดิเอามาดิเอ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 าดิ
มึงหยุดมึงยืนนิ่งๆมึงหยุดมึงยืนนิ่งๆมึงอย่าวิ่งมึงอย่าวิ่ง
ตรงก่อน
บอกว่าอย่าวิ่ง
มึงหยุด
อย่าวิ่ง
มึงวิ่งกูแทงนะมึงวิ่งกูแทงนะ
บอกว่าอย่าเดินบอก
เดินเหรอมึงเดินเหรอเดินเหรอมึงเดินกูแทง
ให้อยู่นิ่ง
อ้าว
อ้าวอ้าวไอ้สัตว์หูหนวกไอ้สัตว์
มึงดื้อเหรอมึงดื้อเหรอมึงดื้อเหรอ
ๆให้อยู่นิ่ง
มึงดื้อเหรอ
ดื้อไอสัตว์น้องกูบอกให้หยุดมึงดื้อไง
ไอ้สัตว์วิ่งทำเหี้ย
อ่ะอันนี้ที่มึงโดนแทงเพราะว่ามึงดื้อ
มึงดื้อมึง
หักหน้าน้องกูเวลาน้องกูบอกให้หยุดแล้วอยากเดิน อันนี้คือหักหน้าน้องกู
ให้อยู่นิ่งๆ
ไอ้เหี้ยๆบอกให้หยุดบอกให้หยุดอ่ะอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เหี้ย
เวลาพี่กูบอกมึงก็ต้องทำรู้ป่ะ
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าวิ่งไงสัตว์เพราะเราวิ่งอ่ะมีกูมาไปถึงมึงเว้ย
หมอมาหมอมาหมอมาเติ้ลเติ้ลเติ้ลได้ครับสุดสวย
มึงเป็นหมามึงต้องเชื่อฟังเดี๋ย
มึงทะลึ่งอย่าวิ่งมึงวิ่งทำไมเนี่ย
น้องกูเตือนน้องกูบอกอ่ะเวลาน้องกูเตือนน้องกูบอกอ่ะ
หมอส่งไปไหน
ไม่รอบสองเขาไปโรงพยาบาล
ไม่แล้วทำไมเขาไม่สวนเราเลยอ่ะพี่ทำไมเขาไม่สวนเลยอ่ะ
มาดิมาดิมาดิขึ้นมา
ไม่มีเหรอรถสี่ไปดิไปด้วย
กูไม่มีรถสี่
ขึ้น mission มากล้วยขึ้น mission มา
สัตว์พี่กูเดินแล้วรถสี่อ่ะพี่กูจะขับเฟิร์ส
มาเร็วพี่เขียนสภามา กล้วยขึ้นมาเร็ว
ไม่รถเอาไปด้วย
เร็วสภามา
ตอนน้องกูโดนกูน้องกูร้องอย่างนี้เนี่ย น้องกูร้องอย่างนี้แหละตอนน้องกูโดนอ่ะ <laughs> ทำมาทำกลับไม่โกง
แล้วผิดกฎประเทศเลยนะ
มึงว่าไงนะไอสัตว์เมื่อกี้ว่าไงนะเสียงดังเหรอ
FC น้องเขือ donate มา 10 บาท donate ครั้งแรกครับ FC น้องเขือ
เออพี่อีกแล้วเดี๋ยวพี่ให้อ่ะเดี๋ยวกูผิดให้จบกูผิดให้เองอ่ะ กูผิดให้เองเหี้ยแกงขี้แจ้ง คุยมาแทงกูอย่างเลื้อนเลยกูยังไม่พูดเลยสักคำ พอดีกว่าเดี๋ยวเหี้ยทำคืนนิดหน่อยแม่งร้องอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ไปเถอะ
ทำอะไรเนี่ยไอเจมันจะมาแล้วเนี่ยพี่เขือ
มันจะมาเอาด้วยเหรอ
ไอเจมันจะมาแล้วมันจะมาดุพี่แล้วนะผมบอกก่อนถ้าพี่ยังจะดื้อแบบ
อุ้ย กูพอแล้ว เพราะมันร้องอะมันเล่นบทนางเอกใส่กูแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ย
อีกช่องเจ็ด
มันกำลังจะเรียกมันกำลังจะ
อะไรนะ
ทำอะไร
แมปไม่โหลด
อุ้ยหัวเก่งมาหัวเก่งมาหัวเก่งมา
พี่เมื่อกี้พี่ไปเอาคืนให้เจมาเฉย
ไปเอาไหนไปทำอะไรใครไหม
มันไม่โหลดทำไมแมปไม่โหลด
ก็ไปทำพวกมันไงมันทำน้องพี่แบบไหนพี่ก็ทำอย่างนั้นก็พี่ก็ไม่มันเรียกกูเฮียกูก็เลยไปแทงมัน
ไม่เรียกเสียงมันเล้าไหมเสียงมัน
เล้าดิเฮีย
เออไม่แล้วรอบที่พี่แทงไอ้หัวฟ้าพี่พูดว่ามันทำอะไรนะไอ้หัวฟ้ามันทำอะไรพี่
ไปเช็คร้าน
ไอ้ไม่ไอ้หัวไอ้มันตอนมันนอนกลนนั่ง
แต่ที่เราเล่นอ่ะเราเล่นตาม story นะพี่เนาะเพราะเราแค้นกันมาเนาะ
เออเรามีแบก ไม่มันแค้นเพราะว่ามันเรียกกูเฮียนี่แหละ
ใช่ใช่
อีเฮียเอ้ยกู
ไม่เฮียหรอกแค่
งานร้านไปแล้ว
ไอ้ส่งแลนก่อนพี่ แบบไม่โหลด
คุยอายุเท่านี้แม่งเรียกกูเฮียไอ้เฮียหนวดเขาอะไรกูไม่มีแม่งบูลลี่ป่ะไอ้เฮีย
ประมาณตี 1:35
ฮัลโหลกูแจ้งนะนี้บูลลี่กูเพราะว่ากูไม่มีหนวดแต่มันเรียกกูเฮียได้ไงกูไม่ยอมหรอก
มันจะงานร้านเนี่ยพี่เขือพี่บอกให้มันพักเบอร์
เออเจพักเบิ้งก็ได้น้องคนเหนื่อยกันหรือเปล่า
พักไหวแม่งเมื่อวานก็งัดกันแค่6-7 คนเอง
ตามมันอยากให้ตอมอ
โอ้มึงคนแรกเลยกล้วยไปไหนอะน้องให้พี่พูดไหมพี่ไม่อยากพูดดีกว่า หลังอูมาหลังอูดีกว่า
เรียกอะไรครับพี่
ครับสภา
กลัวครับสภากลัว
ทางฝั่งนี้เลยครับ
ครับ
ฝั่งนี้เลย
เฮ้ยเล้าเหรออันนี้เล้าเหรอหรือเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
ควร KOD กับสเต็ป6แยกกันด้วยนะคะ
อยู่หน้าพื้นที่สภาแล้วไม่บัฟไม่แซะกันนะคะ
โอเคครับ
ถ้าจะคุยทีละฝั่งนะคะ
โอเคครับ
โอเคครับ
คือทาง KOD เขาแจ้งมาว่าเรา ไปแทงเขาอ่ะ
เขาพูดล้อหลอกผมครับเขามาเรียกผมไม่ครับเฮียเฮียอย่างเงี้ยครับผมไม่ชอบครับผมก็เลยแทง
มีหลักฐาน
มาแจ้งสภาครับนึกว่าจะใจเหมือนเมื่อวาน
ไม่ใช่ครับคือผมงงครับว่าทำไมพี่ถึงมาแทงผมครับพี่
ครับน้องผมก็งงแบบนี้แหละเมื่อวานอะ
ทางสเต็ปโหดมีหลักฐานตอนที่เขาเล่าไหม
อันนี้โดนปรับอะครับหรือโดนอะไรครับ
ก็ตอนนี้ KOD เขามี protect อะครับสเต็ปโหด
โดนปรับใช่ไหมครับ
ก็ต้องดูอะค่ะว่าถ้าเกิดว่าเขาเล้าเราจริงเขาอาจจะต้องเสีย protect แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เล้าเราแล้วเราไปแทงเขาเนี่ยเราก็ต้องโดนปรับอะครับ
ปรับเลยครับปรับเลยครับปรับเลยครับ
เอ้าพี่จะไม่แบบว่า
เงินเยอะครับเงินเยอะเงินเยอะ
พี่เขือ พี่โดนปรับหรืออะไรอ่ะ ฮะพี่
ไม่เกี่ยวเลยครับหลายคนหรือไม่หลายคน จะแทงกี่คนมันก็โดนแค่1M ไม่ใช่ครับเมื่อวานเขามาเปิดผมอยู่ดีก็มาแทงผมก็ มันก็1M ไม่ใช่เหรอ มีหลาย M ด้วยเหรอ มีนับเป็นหัวด้วยเหรอ
สักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ
อันนี้เคลียร์คุยรี่เหรอ
คุยรี่พี่คุยรี่
คุ้นๆนะไอสัตว์เหมือนเดจาวู โอเค ยังไงสิว่าไงกัน
คือเขามาเรียกผมเฮียครับผมก็เลยแทงเขา
ทาง KOD มี protect พี่อ้วน
ดูหลักฐานเลยครับผม เขาบอกว่าให้ผมไป
แป๊บนึง
ที่แลนด์
ไอ้เหี้ยเล่นที่มือร้อนที่หัวกูเปิดแอร์แป๊บ อะไรนะ
คือผมแค่อยากไปทำคืนเหมือนที่เขามาอยู่ดีก็มาแทงผมเมื่อวานเฉยๆครับ
ผมเคยโดนเขาซื้อเรื่องผมหายใจแรงด้วยครับ
ตอนไหนครับ
ตอนนู้นนะครับ
ตอนนู้นนี่คือตอนไหนครับ
โอเค เอาง่ายๆแหละสเต็ปโหดมึงก็คือเราอยากตีกับเขาอีกรอบไปแหละถูกต้องไหม
ผมไม่ได้อยากตีครับผมแค่อยากไปทำให้เขาดูครับว่าไอการที่อยู่ดีแล้วมาแทงอ่ะมันรู้สึกไงเฉยๆครับเหมือนที่เขามาแทงน้องผมเมื่อวาน
โอเค ประเด็นคือตอนนี้ KOD มี protect
ครับผมเข้าใจครับ
มันจะกลายเป็นเราโดนปรับนะ
ได้ครับได้
เขาได้สวนอะไรเราไหมเขาได้ทำอะไร
ไม่ได้สวนครับไม่ได้สวน
เขาเรียกเราเฮียนี่นับไหม
อันนั้นปล่อยไปเลยครับผมก็เจตนาเจตนาผมก็คืออยากจะแทงเขาเฉยๆอยู่แล้วครับ
มันต้องปล่อยอยู่แล้ว มึงจะบ้าเหรอ
ก็ผมยังเด็กอยู่ผมยังไม่อยากเป็นเฮียเนาะ
อันนี้มึงไปแทงเขาเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้ท็อปเอาเดี๋ยวผมไปปรับล้านหนึ่ง
คนไหนรับบินครับ
ผมครับ
อุ้มไปเดี๋ยวมันโดนคนอื่นสัตว์เลย
ไม่เมื่อวานน้องผมมันโดนอย่างนี้จริงพี่
เพื่อน
อ๋อ กูไม่รู้เลยเมื่อวานกูไม่อยู่ด้วยไอ้เหี้ยมันทำไมว่ามันเดือดอะไรกันขนาด
ไม่คือเมื่อวานอ่ะพี่อ้วนผมพูดจริงนะน้องคือเขามาชวนเล่นแบบกระชับมิตรแล้วน้องผมอ่ะมันบอกว่ามันผมว่าไม่อยู่แล้วน้องผมมันบอกว่ายังไม่อยากเล่นแล้วน้องมันก็บอกว่าเออรอเรามีแผนกันก่อนจริงๆไหมแล้วค่อยเล่นแล้วอยู่ดีไอ้คนชื่ออเล็กแม่งก็แทงน้องผมเลยแล้วบอกว่านี่ไงแผล
เออ ถ้าเป็นอย่างที่มึงเล่าก็โอเคกูเข้าใจอยู่เฮ้ยแต่มึงจะทำจริงเหรอมึงจะโดนปรับทีละล้านทีละล้านอยู่อย่างนี้นะ
เดี๋ยวผมนั่นดูก่อนพี่
มึงเนี่ยมันไม่คุ้มกันนะกูว่าคิดดีๆนะแต่ถ้าจะทำก็แล้วแต่มึงนะไม่ใช่เงินกูอยู่แล้ว
โอเคครับ
กูไม่อยากปรับไม่ใช่อะไรหรอกไอ้เหี้ย สภาไม่ได้อยากได้เงินไอ้เหี้ยปรับบ่อยๆเดี๋ยว
นั่นเข้าใจเหรอพี่โอเคครับ
โอเคตามนั้นแหละโอเค
รอบละล้านกูชิวกูไหวได้กับมึงเป็น10 รอบอ่ะไอ้เหี้ย
เล่น พี่พอดีผมเป็นผู้เล่นใหม่อะ
หรอ หรอ
ครับ
อ่ะ
ขี้ฟ้องเหรอ
เท่าไหร่
อ่ะไม่ใช่ครับ
ฟ้องเป็นเด็กเหรอ
เท่าไหร่
ไม่ใช่ครับเฮียไม่ใช่ครับ
อันนี้พูดน้ำเสียงล้อหลอกป่ะเนี่ย พูดดีๆดิพูดดีๆดิ
ครับครับเฮียๆครับ
อ้าวบอกให้พูดดีๆปกติน้ำเสียงเป็นแบบนี้เหรอ
อะไรนะพี่
ปกติน้ำเสียงเป็นแบบนี้เหรอ
ไม่ก็ ผมคุยแบบนี้ครับพี่
เอ้ยไปคุยแลนหน่อยได้ป่ะมาไปคุยที่แลนหน่อยได้ป่ะ
ไม่แทงกันตรงนั้นนะจ๊ะ
ไป
มาพี่ว่าดัง
ตรงนี้ยังเขตสภาอยู่นะ
มาคุยไปคุยกับผมที่แลนหน่อยได้ป่ะครับ
ไม่ KOD ไปแลนไปแลน
มาคุยกับผมที่แลนหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมครับคุยกับผมที่แลนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ไม่ได้มันก็อยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
ผมให้ตัดสินใจ1 นาทีนะ
ไปคุยกับผมที่แลนได้ไหมครับ
60 59 58
ครับครับนี่คือได้ใช่ไหม
ถ้าเป็นแลนพี่ผมเข้าไม่ได้หรอครับพี่
ทำไมครับ
ได้ครับเข้าได้
อันนี้กวนตีนเหรอครับแค่ให้ไปคุยที่แลน
ไม่ครับพี่ไม่กวนตีน
ไปคุยที่แลนได้ไหมครับ
เห็นเขาบอกว่าแลนมันเข้าไม่ได้ครับเพราะว่า
ใครบอกครับ แล้วทำไมถึงเข้าไม่ได้ครับ
ผมเนี่ย
อ๋อไม่มีแรงหรือเปล่าครับเลยไม่อยากเข้าแรงคนอื่น
ใช่ครับ
ไม่อันนี้ พูดดีๆให้ไปคุยที่แลนอันนี้อย่ากวนตีนได้ป่ะครับ
ผมถามหน่อยได้ไหมถ้าแลนผมจริงๆทำไมเมื่อวานผมโดนเปิดหน้าแลน
เออเมื่อวานยังกล้าไปเลยเออใช่เมื่อวานยังกล้าไปเลยนี่
ครับเฮีย
มาหน่อยได้ไหม
เพื่อนผมบอกโดนเปิดในแลนเลยโดนแทงโดนอะไรโอ้โห
เออไปเมื่อวานยังเห็นยังกล้าเข้าอยู่เลย
เปล่าอันนี้โกหกเปล่า
อะไรนะครับ
ไม่เมื่อวานยังเห็นกล้าเข้าไปอยู่เลยไม่ใช่หรอ
อ๋อ ไม่ เมื่อวาน
เอาบอกว่าไม่กล้าเข้าแล้วทำไมเมื่อวานเข้าไปอ่ะ ฮะ
เมื่อวานผมไม่ได้เข้าไปนะครับ
แก๊งมึงอ่ะ
เมื่อวานผม
แก๊งมึงอ่ะ
แก๊งผมเหรอครับ
เออ
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมไม่กล้าเข้า
นั้นมึงเรียกไอ้เฮียเล็กที่มันเข้าแลนกูมาเมื่อวานนะเรียกมันมาดิมึงบอกว่าแก๊งมึงไม่กล้าเข้าแล้วมึงเข้า แล้วลูกพี่มึงเข้าได้ไง เอากูบอกให้เรียกลูกพี่มึงมา ให้กูเข้าไปเรียกให้ไหมวอลเลขอะไร ไม่วอลเลขอะไรวอลเลขอะไร วอลเลขอะไร
ออดี้ตอนนี้กี่บาทอะ
นั่นไง
นั่น เรียกไอ้
ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยครับตอนนี้ไม่รู้แล้ว
ผมขอไปซื้อ
อ้าวถ้ากูคุยอยู่แล้วถ้ามึงไปกูก็ทื่อมึงจริงๆนะ
โอ้ย ขอโทษครับเฮีย ขอโทษ
กูบอกว่าให้เรียกไอ้อเล็กมันมา อ๋อ
อยู่หน้าสภา
เอ้ากูบอกให้เรียกไอ้อเล็กมา
พี่คุยกับสเต็ปโฟนเขาอยู่
เอ้านี่กูพูดไหมนี่
อะไรนะครับ
กูบอกว่าให้เรียกไอ้อเล็กมา เอ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
เอ้า ไม่แป๊บนึงอะไรน่ะกูคุยกับมึงอยู่เนี่ย เฮ้ยกูคุยกับมึงอยู่เนี่ย เฮ้ย มึงเดินไปอีกทีหนึ่งกูกระทืบมึงเอานะ กูบอกว่าให้เรียกมาไหนมึงบอกว่า
กระทืบผมเรื่องอะไรนะครับพี่
เอ้าไอ้เหี้ยก็มึงบอกว่าแก๊งมึงไม่กล้าเข้าแรงกูแล้วเมื่อวานแก๊งมึงมาเข้าแรงกูทำเหี้ยอะไร มึงบอกไม่ได้เข้ามึงก็เรียกไอ้เหี้ยเล็กมาให้กูดิกูจะคุยกับมัน เอ้ามึงจะเรียกมาให้กูไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
บอกให้เรียกเล็กมา
ฮัลโหลพี่เมฆขึ้นรถมาพี่เมฆ
อะไรนะ น็อต พี่ไม่ซื้อเพลงเลยน็อตพี่ซื้อเพลงสภาเลยน็อต
ถ้ากูคุยกับมึงอยู่แล้วถ้ามึงขึ้นมึงกูไปสภาตอนนี้เลยแหละ
ทำอะไรอยู่เนี่ยคุยกับพาว่าไงบ้าง
ซื้อกล่องซ่อมให้ผมหน่อยพี่เมฆ
อ้าวกูคุยกับมึงยังไม่รู้เรื่องเลยนะ อ่ะมึงไปดิมึงไปดิมึงไปดิอ่ะ
ไม่ได้
มึงไปกูไปคุยสภาเลยแหละ
พอแล้วเพื่อนมึงฟังกูบ้างดี
เฮีย
เอาเงินที่มึงโดนปรับมาซื้อของเข้าแก๊งมันไม่ดีกว่าวะ
เพื่อนไปพัก
นัดบวกสี่ให้กูเนี่ยควาย
เออ
เราไม่มีแรง
มึงมีสติหน่อยเว้ย
ไม่ติด
อะไรคือเมื่อกี้พี่เกิดโดนปรับอ่ะ
อ๋อสรุปกูจะได้คุยกับไอ้เล็กไหม
อะไรนะครับ
เฮ้ยกูบอกให้มึงเรียกไอ้เล็กมาคุยกับกู แล้วมึงตอบแทนกูได้ไหมล่ะกูแค่ถามว่ามึงบอกว่ามึงไม่กล้าไปแลนกูแล้วเมื่อวานมึงไปทำเหี้ยอะไร เอาตอบได้ไหมนะถ้าตอบไม่ได้ก็เรียกไอ้เล็กมาตอบให้หน่อย
แป๊บนึงนะครับผมขอกินข้าวแป๊บนึงนะครับ
เอากินข้าวอยู่มันพูดไม่ได้เหรอ
อะไรนะครับ
กินข้าวอยู่แล้วมันพูดไม่ได้เหรอ
แป๊บนึงนะครับกินข้าวนะครับ
เฮ้ยมึงกวนตีนกูปะเนี่ย
แป๊บนึงน็อตแป๊บนึงพี่กินข้าวอยู่เพิ่งคุยกับพี่น็อตแป๊บนึง
อ๋อคุยกินอยู่คุยไม่ได้สัตว์กวนส้นตีนเหรอไอ้เหี้ย มึงตลกเหรอไอ้เหี้ย มึงอินโลเหี้ยอะไรของมึงไฮสัตว์ มันมีเหรอไอ้เหี้ยแดกอยู่พูดไม่ได้มึงเอ๋อเหรอไฮสัตว์ สมองไม่เต็มเหรอไฮเหี้ย เฮียขี้ข้าไอสัตว์เฮียขยะควายเฮียโง่
พี่บอกแล้วไงหน้าสภาเว้นหน่อยก็ได้มั้ง สภาเอามาปรับ
โอ้ พี่อ่ะพี่ดูแม่งพูดก่อนเถอะ มันบอกผมคุยกับมันอยู่มันไม่คุยกับผมมันบอกมันกินข้าวอยู่น่ะ
เราต้องใจเย็นหน่อย
ไม่พี่
อย่างน้อยมันพื้นที่หน้าสภาพื้นที่หน้าสภา มึงก็เว้นให้หน้าสภาให้กูหน่อยเออน่าใจเย็นไอ้นี่ รู้แล้วสภารับทราบเลยเอ้ยไอ้ท็อปเอาไปปรับดิ
พี่แม่เดี๋ยว
ชุบให้ไหมนี่
พี่เดี๋ยวผมชุบก็ได้ครับ
ไอ้ท็อป มึง
เดี๋ยวผมชุบเองก็ได้ครับพี่
มึงใส่ไป3 ล้านนะเพราะว่ามันมีหน้าสภาด้วย
พี่แม่ไปกันเถอะพี่ ไปซื้อ
ใจร่มๆหน่อยเว้ยเฮียหน้าสภา
พี่ว่าผมขอเล่าเรื่องเมื่อวานให้พี่ฟังได้ไหมพี่อ้วน
อันนั้นกูรู้เล่ามันไปแล้ว
เขือเล่าแล้วเขือเล่า
ผมโดนมาอย่างนี้เลยพี่ผม
เข้าใจแต่ว่าตอนนี้เรื่องมันจบไปแล้วเราตีกันไปแล้วถูกต้องไหม ทีนี้แล้วการที่เขามีโปรเทคแบบนี้เองไปทำแบบเนี้ย มันไม่ถูก เองไปทำเองโดนปรับเรื่อยๆสภาปรับได้นะสภาไม่ติดเลยแต่คือพอเองทำอ่ะแล้วเองจะมา ว่าที่สภาปรับไม่ได้ เองก็ต้องรับสภาพที่สภาปรับเว้ย
ผมไม่ได้พูดเรื่อง
เข้าใจแต่ตอนแรกอ่ะพี่เตือนเขือไปแล้วตรงนี้อย่าแทง มึงคุยกันหรือมึงจะด่าแอบด่าอะไรกันกูไม่ว่า แต่พี่อย่าเห็น
ไม่ได้อยากแทงครับพี่เมื่อกี้แม่งแบบเล้าผมจัดเลย
เชื่อกูทำที่อื่นเถอะถ้ามึงทำหน้าสภามันจะคูณไปเรื่อยๆเมื่อกี้3 ล้านรอบต่อไปมึงโดน6นะ แล้วเรื่องโปรเทคเหมือนกันถ้ามึงยังแทงเขาอีกอ่ะมึงโดนอีกเพิ่มอีกนะ โดนคูณเรื่อยๆนะมันสูงสุดถึง5 ล้านเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเขาล้อหลอกส่งคลิปมาเดี๋ยวสภาพิจารณา
ได้ครับได้ครับ
เออครับพี่วัน
แค่นั้นแต่เว้นหน้าสภาไว้
ได้ครับขอโทษครับพี่วันขอโทษครับ
ขอโทษด้วยครับพี่วัน
เอ้ยตัดที่มันล้อหลอกเมื่อกี้ส่งให้หน่อยดิ
โดนไปเท่าไหร่จักบาทแล้วเนี่ย
โดนไป4M
เราก็เล่าไป ไม่อยากให้พี่
ไม่เมื่อกี้ใครยืนฟังของกูอยู่ไหม
ผมไม่ได้ฟังแต่
ไม่เมื่อกี้มึงยืนฟังของกูอยู่ไหมไอ้เติ้ลไอ้เหี้ย
มันคนตี
อันนี้คือมันแจ้งพี่หรือว่า มันคือสภา
ไม่บอกว่ากินข้าวอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยคุย
ไม่ตั้งแต่แรกที่พี่ไปแทงอะคือมันมาแจ้งหรือว่า
มันแจ้ง
ไอ้เหี้ยเมื่อวานมันแทงผมยังไม่แจ้งเลยสัตว์กูแจ้งเรือนได้ด้วยซ้ำพี่ตายผมไปแจ้งกับข้างนอกแต่ผมไม่อยากไม่ได้แจ้งมันไม่ได้แจ้งปรับอะไรสักอย่าง มันพอโดนปรับแต่เราไม่ได้เหี้ย
มันติดมันยอมรับอะไรไม่ค่อยได้หรอกพวกเนี้ยมันเพิ่งเปิดโลกเว้ย
มาทำคนอื่นทำได้แต่พอทำกลับเราไม่ได้เหี้ยแจ้งไปกันตีไป
เหี้ยกูไม่ได้ติดแม่ง
พี่เคยขับรถพึ่งอ่ะเบิกรถพึ่งให้ขับได้หน่อยพี่เกิดมาไปขับรถพึ่ง พี่เคยขับรถพึ่ง เดี๋ยวไปขับรถเพิ่งเล่นกันพี่ให้พี่เสือเบิร์กันทีเดียว
แยกย้ายแยกย้ายครับแยกย้ายเชิญแยกย้ายเลยพักผ่อนเถอะ ถ้าไม่ได้ติดต่อสภาแล้วผมรบกวนแยกย้ายเลยนะครับเชิญออกจากพื้นที่สภาเลยครับ สภาไม่ให้ที่พักพิงนะครับเชิญเลยเชิญเลยถ้าไม่ได้ติดต่อแล้วเชิญออกเลยครับ ทุกคนเลย
ไป ไอ้ดิวเปิดก็ได้ดิว
มีขึ้นมาครับมี
เอาชนไปอ่ะ
ขอโทษครับ
เอากล่องซ่อมมาดิเอากล่องซ่อมเลย
เลขอะไร
พี่เขาหน่อยมีบ้างเอาของ
พี่
1150 1150ไปเอารถมาให้ด้วยไปเอารถมาให้ด้วย
ครับพี่
ไปเอารถมาให้กูด้วย
ผมไม่กล้าขึ้นรถพี่ครับเดี๋ยว
อ๋อแล้วมึงชนไปทำเหี้ยอะไรอ่ะมึงไม่กล้าขึ้นแล้วมึงชนทำไม
พี่จอดกลางทางผมเบรกไม่อยู่
จอดกลางทางไอ้เหี้ยอะไร กูขับอยู่ไอ้สัตว์
ขอโทษครับ
ผมขอโทษด้วยครับพี่ผมเบรกไม่อยู่จริงๆครับ
เอามา100,000ไง
ไม่มีตังค์ครับพี่
ไม่มีเหรอ
มะเขือโดเนทมา
ไม่มีเหรอ
10 บาท แล้วก็ตอนที่ดอกจัน
ไม่มีก็ไม่มี
ดอกจันมาสภาตอนแรก
พี่เกิดขึ้นไม่ได้พี่เขือ
ที่มันพูดว่า กลัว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 
ก็ไม่ต้องมาขึ้นมาขึ้นมา
ก็ล้อหลอกนะ